เทคนิคการตัดสังกะสีโดยไม่ต้องใช้กรรไกร
สอดไว้เลยก็ได้
กันเด็กมัน
ทับหัวท้ายก็ได้
เออมาตีกันแล้วติดต่อ
โอ้ยนี่แผ่นสั้น อันนี้สั้น
ห้ามมันมี ตัดนั่นดิตัวตัดเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้แมน แสดงว่าตัดสั้นจริงนะ เขากันเนาะก็ความไปทางเดียวกันมีหมด
วัดไหมวัดไหม
ดูนะครับเทคนิคการตัดสังกะสีโดยไม่ต้องใช้กรรไกรมาดูเขาตัดกันยังไง
สองสี่ สี่สองสอง สองสี่สี่สองสอง
เอาเอาทีเดียวหาแผ่นแล้วบ่นี่เรายังไง ทีละสองแผ่น
บาท
เอาเอาสองแผ่นก็พอแล้วบ้าเนาะ
บาทบ้าง
โอ้ อาลองดูเทคนิคการตัดสังกะสีโดยไม่ต้องใช้กรรไกรนะครับดูเทคนิคการตัดสังกะสี
เอามาอีกครับอีกแผ่นหนึ่ง
เอาอีกแผ่นหนึ่ง เอาทีละสามแผ่นเลย
เอาวันแต่ละเป็นเป็นอย่างว่า ไอ้เนื้อล่าง เนื้อล่าง นี่ฟุตหนึ่งมันเท่าไหร่ เยอะนะศาสตร์ก็โถดแก นั่นแหละฟุตหนึ่งสลับเบ็ด
ตลับเม็ดอยู่ในพูด
สอดสร้างอย่างดี
ซีดี แน่น แน่นแน่นด้วย
อืม
ขาดบ่ หลายแผ่นโทษ แผ่นเดียวนั่นนะ
โอ้มันต้อง
ลองตัดทีละแผ่นดูก่อน
ลูกหมูลูกหมู
มันมันอันนี้เกินไป นี่เบื้องความลับอยู่ที่ลวด เอาเอาเอาทีละแผ่นนะ
แม่ใหม่
โอ้ยติดใบลูกหมูผมฮะ โอ้ย เทคโนโลยีมัน
ติดติดอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ้าว
ผม